เลยค่ะว่าหลายพื้นที่ของไทยนั้นยังพบปัญหาภัยแล้งอย่างต่อเนื่องอยู่นะคะเพราะว่าระยะนี้ฝนทิ้งช่วงนานจริงๆอย่างชาวนาในจังหวัดอ่างทองไม่รอน้ำชลประทานสูบน้ำจากบ่อบาดาลหล่อเลี้ยงต้นข้าวแล้วล่ะค่ะแม้ว่ารัฐจะช่วยเหลือแต่ก็ไม่เพียงพอนะคะต้องดิ้นรนช่วยเหลือตัวเองไปก่อนค่ะ ชาวนาในตำบลอินทรประมูลอำเภอโพธิ์ทองจังหวัดอ่างทองเร่งสูบน้ำจากบ่อบาดาลของชาวนาพื้นที่ใกล้เคียงเข้านาตัวเองนะคะหลังจากปลูกมากว่าหนึ่งเดือนที่กำลังจะยืนต้นตายทางด้านของคุณศรีนวลเสรกิจเจ้าของนาบอกด้วยว่าทำนาแปดไร่วันนี้นะคะก็ถือว่าไม่ค่อยจะคุ้มทุนละค่ะเพราะว่าวันนี้ฝนตกน้อยและเจอปัญหาภัยแล้งจึงต้องพยายามช่วยให้ต้นกล้ารอดไปก่อนนะคะรอจนกว่าฝนจะมาแต่ละวันนะคะเขาเสียค่าน้ำมันวันละ หนึ่งพัน บาทเพื่อสูบน้ำทำนาแม้ชลประทานในพื้นที่จะแจ้งว่าจะมีการนำน้ำและจัดสรรมาให้ในช่วงของวันที่ สิบห้า กรกฎาคมนี้แต่ชาวนาไม่วางใจค่ะเร่งสูบน้ำใส่นาข้าวตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจริงๆแล้วนะคะจังหวัดอ่างทองนั้นเป็นพื้นที่เขตชลประทานทั้งจังหวัดแต่น้ำต้นทุนน้อยมากในปีนี้นะคะทางด้านของกรมอุตุนิยมวิทยาก็คาดการณ์ด้วยว่าปีนี้ฝนจะเริ่มตกมากขึ้นก็ต้องเป็นช่วงเดือนสิงหาคมเป็นต้นไปค่ะขอให้ประชาชนอย่าเพิ่งวางใจกับปัญหาภัยแล้งและฝนทิ้งช่วงในระยะนี้ไว้ด้วยนะคะจะต้องวางแผนดีๆเพื่อที่จะลดความเสี่ยงค่ะ มาต่อกันที่เรื่องของชาวสวนมะพร้าวกันบ้างนะคะหลังมีกระแสข่าวจากต่างประเทศนะคะที่จะไม่ซื้อผลผลิตนะคะที่ทำจากมะพร้าวของไทยที่มีปัญหาเรื่องของการใช้ลิงนั้นขึ้นเก็บมะพร้าวซึ่งขณะนี้นะคะชาวสวนมะพร้าวเริ่มมีผลกระทบแล้วนะคะในเรื่องราคาค่ะเพราะว่ามะพร้าวที่จังหวัดสมุทรสงครามที่นำไปทำเป็นกะทิส่งออกราคาเริ่มตกจากกิโลกรัมละสามสิบห้าบาทลดลงเหลือสามสิบเอ็ดบาทค่ะ นายชัยพรเผือกหอมประกอบอาชีพเก็บมะพร้าวมาตั้งแต่อายุ สิบสาม ปี รับจ้างเก็บมะพร้าวทุกชนิด ทั้งมะพร้าวน้ำหอม มะพร้าวกะทิส่งโรงงานแปรรูป แต่ตอนนี้ราคาตกแล้วนะคะ เพราะมะพร้าวอ่อนเกรด เอ จากลูกละ ยี่สิบแปด บาทเหลือ สิบเอ็ด บาท มะพร้าวแก่นำไปแปรรูปเป็นมะพร้าวขาวคั้นกะทิส่งออกราคานะคะจาก ยี่สิบแปด บาทเหลือ สิบห้า บาท หรือจากกิโลกรัมละ สามสิบห้า บาท เหลือเพียง สามสิบถึงสามสิบเอ็ด บาทค่ะ
มะพร้าวห้าวอยู่ที่สิบห้าบาท
ก่อนเท่าไหร่
ก่อนยี่สิบบาทยี่แปดบาท
ก่อนยี่แปดบาทตกเหลือ
สิบห้าบาท
เขาก่อนยี่แปดบาทตกเหลือเท่าไหร่
ครับ สิบห้าบาท
สิบห้าบาทแล้วมะพร้าวอ่อน
พออ่อน
ครับ
ตอนนี้เมื่อช่วงมกรายันมีนาเมษาสามสิบสองบาทจากยอด
ครับตอนนี้
ตอนนี้เหลือสิบบาทจากยอด
ชาวสวนมะพร้าวก็ยืนยันด้วยว่ามีความกังวลใจไม่น้อยเกี่ยวกับการกระทบที่เกิดขึ้นในเรื่องของราคานะคะซึ่งต้องการให้ภาครัฐนั้นเร่งหาทางออกโดยเร็วไม่เช่นนั้นราคามะพร้าวอาจจะลดลงอย่างต่อเนื่องนั่นเองค่ะ ปิดท้ายมีเรื่องมาเตือนสำหรับคนชอบทานผักนะคะ เพราะว่าขณะนี้ศูนย์วิจัยโรคปรสิตสำนักวิชาแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีได้เปิดเผยงานวิจัยการสำรวจผักที่วางขายตามตลาด พบการปนเปื้อนของพยาธิสูงถึงร้อยละ สามสิบห้าจุดหนึ่ง และมีพยาธิที่สามารถไชผ่านผิวหนังของเราได้ ที่พบมากก็คือพยาธิปากขอ รองลงมาก็คือพยาธิเส้นด้าย พยาธิแส้ม้า พยาธิไส้เดือน และพยาธิไส้เดือนสุนัขนั่นเองค่ะและผักนะคะ ผลไม้นะคะ หรือผักต่างๆเนี่ยจากการสำรวจพบนะคะว่ามีการปนเปื้อนพยาธิมากที่สุด สิบ ชนิด วันนี้เรียงลำดับมาเลยค่ะ อันดับที่หนึ่งก็คือขึ้นช่ายฝรั่งค่ะ พบอยู่ที่ร้อยละ หกสิบสามจุดสาม นะคะ อันดับที่สองก็คือสะระแหน่ค่ะ อยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดจุดหนึ่ง อันดับที่สามใบบัวบก สี่สิบสี่จุดแปด อันดับสี่ผักชีไทย สี่สิบสามจุดสาม นะคะ อันดับที่ห้าต้นหอม สามสิบหกจุดเจ็ด ค่ะ ส่วนอันดับที่หกมีผักชีฝรั่งร้อยละ สามสิบหกจุดเจ็ด นะคะ และอันดับที่เจ็ดค่ะ ก็อยู่ที่ผักกาดขาวจีนค่ะ ร้อยละ ยี่สิบสามจุดสาม นะคะ อันดับที่แปด ผักกาดหอม ยี่สิบจุดศูนย์ อันดับที่เก้า โหระพา สิบจุดศูนย์ และอันดับที่สิบนะคะ อยู่ที่ร้อยละ หกจุดเจ็ด นั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ การกินผักสดเราควรล้างให้สะอาดด้วยน้ำยาล้างผักนะคะ น้ำส้มสายชูหรือด่างทับทิมอย่างน้อย สามสิบ นาที จากนั้นก็ล้างด้วยน้ำสะอาด แล้วก็ควรที่จะสวมถุงมือระหว่างล้างผักด้วยนะคะ เพราะว่าพยาธิปากขอพยาธิเส้นด้าย สามารถไชผ่านผิวหนังของเราได้ค่ะ เรียกได้ว่าใครที่ชื่นชอบทานผักล้างดีๆนะคะ เราไม่รู้ว่าระหว่างที่เราล้างเนี่ยอาจจะมีพยาธิติดนิ้วของเรานะคะ แล้วก็ไชเข้าไปในเนื้อของเราซึ่งก็น่ากลัวจริงๆค่ะ
อ๋อนี่ต้องระวังให้ดีเลยนะฮะขอบคุณครับคุณนิตยาครับ